สวัสดีค่ะ ยายรัตมาอีกแล้ว ยายรัตสิลวกอึ่ง ยัดใส่ซองฟิตไว้กินนานๆพี่น้อง จักหน่อยฝนเช้าตกมันสิบ่ได้กินได้ พอได้กินได้พี่น้องพอได้กินอยู่ อึ่งมีแต่ไข่เต็มท้องค่ะ มาเด้อใครจะกินนำ ยายรัตต้มล่ะ เดี๋ยวยายรัตสิพากินฮ้อนๆ ตอนนี้ มาเบิ่งยายรัตต้มอึ่งนำกันเด้อ เดี๋ยวนี้แหละ ยายรัตไทยสกลนะคะ วิถีชีวิตบ้านๆเฮา พี่น้องเอ้ย หากบหาเขียดหาอึ่ง กินยามหน่อไม้ก็หาหน่อไม้ ยามเฮ็ดก็หาเฮ็ดได้พี่น้องเอ้ย โทษหลายๆเด้อผู้ใดเว้น ย่านก็ได้ ยายรัตกะ บ่ได้อำมหิตเด้ออันนี้มันคือ การทำการเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินของเฮา ถ้าเฮาบ่เฮ็ดมันก็บ่ได้กินเนาะพี่น้องเนาะ ฝนตกแฮงได้พี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี้ เบิ่งเด้อ นี่คือกบค่ะ ได้กบสี่ตัวพี่น้องเอ้ย ใช้เฮือนไปก้าน เมื่อคืนนี่ค่ะ บ่ค่อยมีเวลาเมื่อคืนกับยายรัตก็ไปเก็บอึ่ง ชี้นี่เด้ต้มอึ่งยายรัตเนี่ย เพิ่งปรุงเลยนี่ อึ่งก็ได้ นี่จะโตไข่ไข่ค่ะ ลงหม้อแล้วค่ะ ยายรัตสิลวก อัดใส่ซองฟิตไว้ มาเด้อพะยะ พี่น้องเห็ดเกลือนยายรัตอยู่บ่คะ ยายรัตเรา เห็ดแต่แนวแปลกๆ <laughs> ยายรัตก็ใส่มือหน่อยเด้อจักน้อยพี่น้องเอ้ย ใส่ทัพพีบด เห็ดบ่คัก บางคนบอกเอ้ยยายรัตเราคืออัน บ่ใส่ทัพพีว่าว่า เราคือเอามือ บางคนก็ได้ มันตักบ่คักพี่น้องเอ้ย นี่ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้องเด้อยายรัตน์ไทสกลมือใหม่เด้อค่ะเด้อ อ่า ถ้าเบิ่งตอนกินเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีค่ะ